Tier list Tier list คืออะไร Tier list ก็คือการจัดอันดับเป็นแถวๆ ซึ่งแต่ละแถวก็จะเรียงด้วย S A B C D F หรือว่าจะมีแถวที่แตกต่างจากนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับคนที่จัด tier list เราก็ไม่เข้าใจช่อง YouTube ต่างประเทศเหมือนกันนะว่าทำไมต้องทำจัดอันดับ tier list ซึ่งเราก็อยากลองทำนั่นแหละ แต่ง่ายๆเลยคือเราขโมยไอเดียเขามา และหัวข้อ tier list ที่เรานำมาจัดในวันนี้ก็คืออาหารนั่นเอง แล้วทำไมต้องเป็นอาหารน่ะเหรอ ก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนกินทุกวัน แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบมากๆเลย มาเราก็จะมาเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนเลยละกัน อย่างเช่น ไก่ทอด ไก่ทอดก็เป็นสิ่งง่ายๆสำหรับเรานะก็คือ ไก่ ที่เอาไปทอด แล้วก็ได้ไก่ทอด จบแค่นี้แหละ ให้เลย B tier ผัดกะเพรา ต้องกะเพรา หรือกะเพรา นั่นแหละ ช่างมันเถอะ ผัดกะเพราก็เป็นเมนู basic ของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมู กะเพราไก่ กะเพรากุ้ง กะเพราปลาหมึก หรือเวลาที่ไม่รู้จะกินอะไรก็จะสั่งผัดกะเพรา เรียกง่ายๆเลยก็คืออาหารสิ้นคิด เป็นเมนูที่ร้านอาหารตามสั่งทุกร้านมี ทำง่ายรวดเร็วแล้วก็ทันใจวัยรุ่น แถมรสชาติก็ยังจัดจ้านอีกด้วย หรือถ้าคุณอยากให้มันพิเศษมากขึ้นแล้วก็สามารถใส่ไข่ดาวเพิ่มได้ด้วย ให้มันอยู่ใน B tier ไอติมที่ทุกคนชื่นชอบตั้งแต่รสวานิลา นม สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต ชาเขียว เผือก กาแฟ มิ้นท์ แต่ไม่ว่าไอติมรสไหนก็อร่อยทุกรสนั่นแหละ แถมเวลากินยังเซ็กซี่อีกด้วย เอาไปเลย A tier ส้มตำ มีรสชาติโดดเด่นที่สุดก็คือมีความแซ่บเป็นของตัวเอง แต่ว่ามีโทษก็คืออร่อยปากแต่ว่าลำบากห้องน้ำนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังจะกินกับใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าครอบครัว เราให้ S tier เพราะว่าเราชอบ แล้วก็อร่อยด้วย สลัดผัก F tier ชานมไข่มุก S tier ก็จบไปแล้วกับ tier list ของเรา ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ